ครับวิธีปลูกทุเรียนไม่ให้ตาย หนึ่งทำโคกทุเรียนไว้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็ ตัด ท้ายถุงหารากกดให้เจอ ครับ ใกล้ๆมาดู ใกล้ๆดูดูนี่ตรงนี้นะใส่ที่รากกดมัน หารากกดให้เจอ แล้วก็ ตัดรากกดออก นี่ครับ แล้วก็ มาดูครับเดี๋ยวหาให้ดู รากที่มันขุดอยู่แล้วก็ตัดออก พอตัดออกเรียบร้อยแล้วก็เอาทุเรียนไปวางไว้ ที่ทำโคกไว้ เสร็จแล้วก็ เอาดินกลบ การกลบดินก็ห้าม ที่ นี่ครับหารากกดให้เจอ กดมากแค่ไหน โอ้ ครับ ขยับถุงนิดนึง เดี๋ยวครับตัดนิดนึงก่อน เดี๋ยวไม่เจออ่ะ นี่ครับ เดี๋ยวหยับออกหารากกดให้เจอ ถ้าถ้ารากกดไม่ตัดรากกดออก มันอาจจะยืนต้น ไม่โต แล้วก็อาจจะยืนต้นตายได้ นี่ครับ เดี๋ยวก็ตัดให้ดู ก็ได้ ครับนี่ราก ดูครับ ตัดออกไปแล้ว แล้วก็ แล้วก็ มีอีก มาเยอะจัง อืมนี่ครับ รากที่กดอยู่แบบนี้ ถ้าปลูกไปไม่โต แล้วก็ไม่นานก็ยืนต้นตายครับ พอเสร็จแล้วก็เอานำ ทุเรียนมาวางไว้ แล้วก็ ตัดถุงออก แล้วก็ดินรอบข้างมากบ ไม่ต้องกบมิดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เราเรียนจัดเราเรียนนิดนึง แล้วก็เอาดิน ครับ กบไม่ต้องให้มิดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวก็ ดินนิดนึง ให้มันแน่นๆนิดนึง แล้วก็หาไม้ปัก เพื่อที่ยึดต้นไว้อย่าให้ต้นล้ม ครับสองด้านครับ นี่ครับ นี่ครับแค่นี้ครับ